เฮ้ย มันดีนะ เพิ่งเคยใช้ หมายถึงว่าเพิ่งเคยใช้ test ร่างกายจริงๆจังๆคลิปที่แล้วบอกถึงสาเหตุอาการมือกระตุกเหงื่อไหลนะครับ เราคิดว่าเราซ้อมดีแหละ แต่ถ้ามือเหงื่อออกอะโดยที่เราไม่มีตัวช่วย มันก็จะไปลดความมั่นใจของเราทำให้เราเกิดอาการตื่นกลัวหนีราวดึงข้อ วันนี้ตัวช่วยแรกที่จะมาทดสอบ มันคือแป้งวลีเด็ดแซวนะหยอกหยอกหยอกมันคือผงแมกนีเซียม มีทริคอย่างหนึ่งที่พี่ไม่เคยบอกในช่องตัวเองเลย คือการกำบาร์ดึงข้อนะครับในกติกาเขาก็มีเขียนอยู่แล้วนะครับคำว่ามือคว่ำกำรอบเนี่ยพยายามคว่ำให้มันเหนือบนบาร์ให้ได้ แล้วมือเราเนี่ยมันจะด้านถ้าใครฝึกบ่อยๆนะครับ มือมันจะด้านลักษณะนี้นะจะด้านตรงนี้ด้วยไม่ด้านเฉพาะตรงนี้นะด้านตรงนี้ หมายความว่าตัวเหล็กอ่ะมันจะโดนมือเราประมาณนี้นะครับ มันจะไม่โดนปลายมือบางคนเนี่ยกำแค่นี้นะครับปลายเหล็กอ่ะโดนตรงนิ้วมือเนี่ยซึ่งนิ้วมือเนี่ยมันมีเส้นประสาทมากมายในการรับความรู้สึกนะครับพูดง่ายๆก็คือมันไวต่อความรู้สึกมากกว่านั่นแหละพี่จะขึ้นบาร์ให้ดูนะครับ มันอาจจะมองไม่เห็นชัดเท่าไหร่ แต่ว่าพี่รู้ในความรู้สึกนั่นแหละว่ามันโดนตรงนี้นะครับ มันจะเหมือนได้ฟรีมาประมาณ ถ้าใครฟิตดีๆเนี่ยได้ฟรีมาประมาณ 6-7 ครั้งเลยนะครับ ยังไม่รู้สึกเมื่อยเลย
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness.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 
Motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't
ก็ผ่านไปแล้วพี่ดึงได้ทั้งหมด 23 ครั้งนะครับเฮ้ย มันดีนะเพิ่งเคยใช้หมายถึงว่าเพิ่งเคยใช้ test ร่างกายจริงๆจังๆสรุปเลยแล้วกันนะครับก็คือผงแมกนีเซียมช่วยได้นะเฮ้ยวันนี้รู้สึกว่าดึงไม่เมื่อยเลยนะครับเมื่อยเหมือนกันแต่ว่าหมายถึงว่าเฮ้ยมันดึงได้ต่อเนื่องมันดึงได้ smooth มากนะครับหรือว่ามันเป็นที่เสื้อก็ไม่แน่ใจนะครับวันนี้ใส่เสื้อ Love Fit มาดึงดู <laughs> โฆษณาขายของหน่อยถ้ามือเรากำแน่นเราจะเกิดเครียดพร้อมที่จะต่อสู้หรือว่าสั่นสู้ไซส์ขึ้นแต่ถ้าเมื่อไหร่มือเราลื่นวันแรกอะที่ไม่ได้ใช้อะไรอันนั้นมือลื่นนะครับไซส์ลงเห็นไหมว่าพี่ดึงแค่10 ครั้งเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันหมดแรงแล้วนะครับแต่ว่าพี่ดึงได้ถึง20 ครั้งคิดว่าเป็นเพราะการรักษาสภาพแล้วก็บุญเก่าด้วยนิดนึงกะจะทำ1คลิปรีวิวทั้ง3อย่างเลยแต่เนื่องจากวิดีโอมันเป็นแนวตั้งนะถือว่าเอาทำทีละคลิปแล้วกันพี่ได้พักกล้ามเนื้อด้วยแล้วก็ช่วยกันทำมาหากินด้วยนะครับถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดแชร์ไปอีก2คลิปที่จะมา test อีก2ตัวช่วยอ้าวพบกันใหม่คลิปหน้ากับฟิตร่างกายง่ายๆ by Love Fit
Oh, say can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming?